สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปสั้นมาหลายวันนะคะ วันนี้ก็พาพี่วุฒิมาทำงานแมคโครนะคะ อยู่ร้านสเลเตนะคะอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ หลังจากที่มาร้อยเอ็ดมาตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ ทุกคนนุ่นก็ไปถ่ายแต่คลิปแมคโครจมนะคะ แล้วก็ไปงานบุญเสร็จก็ไปถ่ายคลิปแมคโครจมอีกนะคะ วันนี้พี่วุฒิก็ มาทำงานนะคะ เพราะว่ามีงานค้างอยู่นะคะทำงานเสร็จแล้วตอนเที่ยงเราก็ไปกินข้าวกันนะคะ ไปร้านเดิมเลยนะคะ ส้มตำไก่ย่างเจ้าประจำของเรานะคะ อยู่ที่ตลาดเมืองสวงนะคะ ไก่ย่างก็คือน้ำจิ้มอร่อยมากจ้า อันนี้ก็แวะซื้อโตเกียวนะคะ ทุกคนมีไส้เค็มกับไส้หวานนะ เสร็จแล้วก็มานอนเล่นพักผ่อนสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไปทำงานต่อนะคะ นอนเล่นสักพักแม่ย่าก็มานะคะ แม่ถามว่าไปกินยำหอยนางรมไหมอยู่ในร้านสเลเตนะคะ อันนี้นุ่นก็มาเพิ่มทองนะคะ เอามาตุ้มกันนะ เพราะว่านุ่นซื้อเก็บทีละ1สลึงแล้วก็50 ตังค์เนาะเลยเอามาตุ้มกันนะคะ มีทอง3 บาทแล้ว แล้วทีนี้นุ่นก็อยากตุ้มให้มันเป็น4 บาท พอมีทองเยอะเกิดปัญหานะคะ มีปัญหาตามมาคือทองหายจ้า แต่ที่จริงก็คือไม่ได้หายนะคะ ลืมไว้อยู่ร้อยเอ็ดกลับไปสุรินทร์แล้วบอกพี่วุฒิว่าทองหายว่าซ่านทุกคน แต่ที่จริงคือไม่หายนะคะ ลืมไว้ที่ร้อยเอ็ดนุ่นก็เลยเอาไปตุ้มเป็น4 บาทนะคะ ก็คือนุ่นไม่ได้ซื้อให้พี่วุฒินะคะ เส้นนี้เป็นเส้นของนุ่นเองนะคะ นุ่นกับพี่วุฒิก็คือคุยกันเข้าใจกันทุกเรื่องนะคะ เส้นนี้ก็คือเป็นของนุ่นเอง ส่วน เส้นที่นุ่นใส่นะคะ จะเป็นทองมั่นนะคะ ทอง ตอนมั่นเนาะ ส่วนเส้นที่พี่วุฒิใส่ก็คือเป็นเส้นของนุ่น น้ำพักน้ำแรงของนุ่นนะคะ ของนุ่นก็คือของนุ่น ของด้วยกันก็คือของด้วยกันนะคะ คุยกันเข้าใจนะคะ ไม่ได้อยากอวดหรืออะไรนะทุกคนเพียงแต่ว่า อยากลงความสำเร็จนะคะของนุ่นนะคะ ที่แบบในชีวิตแบบหาทองได้เยอะขนาดนี้นะคะ ซื้อทองเสร็จแล้วก็แบบมากินย่างเนยสักนิดหนึ่งนะคะ นี่ อยู่ร้อยเอ็ดนะคะ ก็คือแบบบอกจะลดน้ำหนักแต่ไม่น่าจะลดแล้วนะคะทุกคน ให้พี่วุฒิถ่ายรูปให้ก็คือได้แบบนี้แหละ ถ่ายให้บ้างนะคะ แล้วก็มีรูปคู่ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องสาวนุ่นแบบนี้นานๆเลยนะ